ดีครับพี่น้องครับ พบกับสองบาร์ลำเพลิน Official ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ถ่ายเห็ดถ่าย
เอา มื้อนี้พา พาซุปตาครับซุปตาซุปหน่อไม้ซุปบักมี่ซุปบักเขือมาเมืองห้องใหม่
เอาไม่ไปไกลหรอก
อยู่บ้านแพงครับ ห้องอยู่บ้านแพงพี่น้องเนี่ย บื้ยเพิ่นคืออยู่ห้องดีแท้ว่า เออ หลังจากที่ อยู่ในบ้านพักมาโดนนะครับเนาะ อีหล่าก็สิมีหม้องอยู่แล้วนะครับ อีหล่าเบียร์ อีหล่าเบียร์ สิมีหม้องอยู่แล้วนะครับ นะพี่น้อง นางสิมีหม้องอยู่แล้ว เขาบอกว่าให้อยู่ห้อง ห้องหยังคือ ห้องเบอร์ใดล่ะ เบอร์แปดเพิ่นว่า เนี่ย จะได้อยู่แก่นี้แหละพี่น้องนะครับ นี่โอ้ ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่มีแต่ สาวน้อยมาอยู่เยอะนะครับสาวน้อย นะครับ โอ้ย เหมือนห้องพ่อกานต์ชัยเลยอ่ะ ใช่แน่ๆเลยใช่แหละ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศหอพักนะครับเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแพงนะครับ ตำบลแพงพี่น้องครับ อำเภอ สุโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ นี่ครับหอพักนิภาพรครับพี่น้องครับ เมืองเราพี่น้อง นี่ ห้องพักก็จะเป็นแบบ นี้แหละพี่น้องครับ ดีดี นี่ วัดป่ามาสั่น นั่นวัด เออบรรยากาศรอบวัดพี่น้องครับยามมื้อเช้า เอ่อวิวดีครับหลวงพ่อย่างบิณฑบาตครับยามมื้อเช้านี่ครับออกมานี่ครับหลวงพ่อครับผม บิณฑบาตไปนะครับไปพุ่นครับพี่น้อง เออคือเอารถไปจอดไกลแต่ ข้านย่างได้ประเทศนี้ นี่ครับ บรรยากาศหอพักนั่นก็จะเป็นบ้านของเจ้าของตึกนะครับ นี่พี่น้อง หลายครับมีแต่คนอยู่นี่ นะครับ เมือง เดี๋ยวจะมารีวิวห้องให้ดู จะเป็นรีวิวห้องเพิ่นให้เบิ่งมื้ออื่นจั่งได้เข้า ช่วงเที่ยงนะครับ เออมื้อแลงไปหานอนอยู่ในกวนสวรรค์โอ้แม่น <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ นี่ ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้อง สารคามนี่มาฮ้อนแท้ โอ้ย ร้อนบ่เกรงใจบ้านเกรงใจคนเลยพวกเจ้านี่ ว่าสิโทรหา อั่น พระอาทิตย์อยู่ให้เพิ่นลด เพิ่นลดความร้อนลงจักหน่อยแหน่ บ่รับสายตั่วพี่น้อง เลาบ่ว่างว่าซั้น กำลังเร่งความเร็วอยู่ กำลังเร่งแสงอยู่ ข้อยก็ย่างกายไปก็ร้อนร้อน โทรหาก็บ่รับซี้ล่ะ มื้อแลงข้อยสิโทรหาพระพิรุณให้เลาฝนตกให้จักบาดแหน่มันร้อน เอ้ย บอกให้คุยกันคุยกัน บ่พากันคุยกัน อิหยังก็ โอ้ยเนาะ พระอาทิตย์นี่บ่รู้จักความให้ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องครับ จักผู้ใดเป็นผู้ใดแหน่ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย มาร้อนแท้ นี่หม้องซักผ้า มีฮอดหม้องซักผ้าดีดี แต่ยังไม่ได้รีวิวห้องเลย ยังบ่ทันได้มีรีวิว
ไปไปเถอะ
โอเคครับ
ให้กินข้าว
ไป หากินข้าวกัน
ครับผมครับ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 ผมไปครับผมทำไม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงเพิ่นว่า
มันต้องเที่ยงมันเกิดเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวโทรบอก
เออ เออยามเที่ยง
โทรไลน์ไปบอก ทำความสะอาดเสร็จ มีต้นมีต้น
อีแหล่เบียร์ที่มีหมังอยู่แหละพี่นาง แหล่เบียร์ที่มีหมังอยู่ อุ้ยหญ้าแซ่บแซ่บเอากินเบิ่งนั่น
กินไหมกินล่ะ
นั่น นี่ไหม นี่ไหมอุ้ย
เอาก็ได้ ยาแห้วหมู
ยอดเอิ้นแซ่บแถวเนี้ย
ปัญญาได้นี่
กินไหม
ปัญญาเด้
กินยาตัวหมามันกินอยู่บ่เซาไหม ยามมันไห้มันอากหมาก็กิน
ปัญญา
กินอีหลีเดะ
คนก็กินได้
กินไหม เอากิน
กินอะไรบ่เป็นป่วย
กิน นี่คือเป็น เป็นหวัดเป็นไออยู่
หวานซีทิพย์เนี่ยเนี่ยก็เป็นยา
บ้านสี่ทิศ โอ้ เพิ่นคือมีประตูเรือนฮึ ฮะ
นะ
เพิ่นคือบ่มีประตูเรือน
โอ้โห
ขี้ตั๋วเดะนี่ บ้านสี่ทิศจั่งใดบ่มีประตูเรือนน่ะ
หวานซีทิพย์ยังเขาเอิ้นหวานซีทิพย์
โอ้ย ขี้เดาอีหลีวะ
มันก็
ไปเรียนจบหลักสูตรใดมานี่
ก็อยู่ซ้อมเพราะว่าหม้องหออยู่โดมก็มีอยู่หักแต่ว่าคนใหม่ก็เข้ามาหลายเนาะนอนบ่คู่กันนะคะพี่น้อง
อันนี้ทีมงานใดมานี่คือหลายทีมงานแท้
นอนไม่คู่กันแล้วก็เราก็อยากให้น้องที่แบบว่า
เพิ่นมาใหม่บ่
เพิ่นมาใหม่ได้นอนนะคะ
แม่น อันนี้ยังเข้าบ้านพักบ่เบิดเดะ
แม่นยังเข้าบ่เบิดค่ะพี่น้องจักหน่อยศิลปินเข้ามาถ้าคนเก่าคนใหม่ก็หลายค่ะพี่น้องบ่ทันเข้ามาเบิดขนาดค่ะพอเข้ามาเบิดก็เต็มแล้ว
เฮ้ยไม่แค่ไหนบ่เบิดได้พี่น้องนะ
อืม
ให้ได้แค่ไรแค่แค่แค่เข้ามาเบิดได้
นอนวัด
แม่น สิไปบิณฑบาตช่วยหลวงพ่อมื้ออื่นเช้า
อันนี้ โชเฟอร์เรา นอนวัดเพราะว่าวัดอยู่ไสวะเขาว่าวัดป่าอยู่นี่ล่ะ
มีวัดอยู่ใกล้ๆล่ะ
ยามเช้าก็
นี่นี่นี่ อันนี้เรือนเรือนผู้ใดบุนี่
โอ้จะแม่นไปฮอดรีวิวให้เขาเจ้าบ้าน
บ้านจั่งใดเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
อ้าย ให้อ้ายนอนวัดอ้ายนอนวัด
ติ
แม่น
ไปนอนวัด
แต่ว่าอย่าเอาเลือกเข้าวัดมากินนำแหน่เด้อ
พอดี อั่น เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าบิณฑบาตออกมาสิโทรโทรปลุก
อันนี้ไปทางไหนนี่ไปสอดทางไหนเนาะเว้ย้
บ่รู้แล ว
นี่สอดนี้บอกแล้ว สอดใส่บุทางไหนนี่
เว้าคือจังเพิ่นหูจักนี่ได้เบิ่งเนี่ยนี่นี่ซอดนี่แหละซอดมึงนี่แหละ ซอดมึงนี่แหละสิกินเมืองใดเอ้าหม้องนี้ก็หอพักบ่ห้องเช่าพะนะ เออโอ๊ย
อ๋อมีห้องเช่า
ออกัส ห้องเช่าเอา
วันนี้ก็มีห้องพัก อ๋อนี่
อุ้ย คือหลายแต่บ้านอันนี้แหมเนาะ
แต่ว่ามันมัน
บ้านแพงคือคือคือ
มันขึ้นใน จี พี เอส แค่อันเดียว
บ่เป็นหยังก็อยู่นั่นล่ะ
ที่ผ่านมันมีอันนี้เดียว
อยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมานี่
อยู่ไก่อยู่ไก่พอกันใส่ไหมฮะก่อนก่อนก่อน
เออ พอดีอันสิให้สิไปรีวิวห้องห้องนางนำ
พอกันใส่
ยามมื้อเช้านางก็สิเห่า
ผู้ใด
เอาไปทางไหนนี่
นี่
แม่นบ่
แมน
เตอีหลีติ
ว่าแมนดอกกระโดดตรงไป
เมืองเอาพี่น้อง
บ้านบันแพง
เอาพี่น้องเนาะ
บันแพงไงแพงเลย
นี่อันนี้พี่น้อง อันนี้ถนนเด้อพี่น้องเนี่ยอันนี้เป็นถนนพี่น้อง
คุยกับเขาน่ะแล้วเขานี่ไลร้านกับเขาไล
เออพี่น้องเห็นบ่นี่อันนี้ยายเลยพี่น้องจักยายผู้ใดผู้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เออโอ้ สิโหติอุ้ยบักย่อมตาแสบแท้
เอ้ยบักยมพี่น้อง
ไอ้กินตาบักย่อมมันคือสีแสบ
พี่น้อง เห็นแล้วคลิปเรียบบ่พี่น้อง
หัวไปทั่วเด้อ เสียงนี้ตาสั่งแท้
<laughs> ให้พี่น้องมาเลยพี่น้องเอ้าบ่เห็นที่คลิปเดียวก็นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ต้นหมักต้นไม้เด้อพี่น้องข่อยกำลังกินนะพี่น้องอืมแซ่บๆพี่น้องมากินน้ำกันเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่รถรถแกนก้ายนี่พี่น้อง
อุ้ยนี่ไหม นี่ล่ะในอนาคตเสียวฟอร์ดแบบนี้ล่ะ
ฟอร์ด เต้โอ้อยากได้ฟอร์ดจริง
หาเงินก่อน
เต้โอ้
ใส่นี่ขั้นนี้มันแล้วก่อน
เต้
ใส่นี่มันแล้วก่อนซื่อๆ
มี มีประเด็นดราม่านี่อยากเว้าบ่
บ่
เต้บ่เว้าเนาะ
บ่อยากเว้า เก็บไว้ในใจก่อน
เก็บไว้ในใจเฮ็ดหยัง
เก็บไว้ในใจนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
เขาเจ้าบ่อยากหูน้ำดอก
มั่งพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์ติดตามกด subscribe ด้วยครับเด้อพี่น้องครับช่องบาสละเพิ่น Official ครับพี่น้องครับ
บอก
ช่องดีมีสาระหรือเปล่านะครับผมฝากกดได้เด้อพี่น้องครับ เอ ฟซี น้องเบียร์นะครับเอ
มีสาระ จ้า
ฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ เอ ฟ ซี หลายๆคนครับที่เขามากดติดตามครับ
เอฟ ซี สาวน้อย
ขอบคุณนะครับ เอฟซี
แม่
น้องๆนะครับที่มากดติดตามให้ผมนะครับเนาะ จะได้กับฝากฮะ
นี่นี่ จอดนอนวัด ไปนอนวัด
โอ้ยเนาะ ทาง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 กลับบ้านไปไทยนี่
อุ้ยเว้าไปตัวถีบไปติดอ่างไปเนี่ยมึงเออ
วัดใจประสิทธิ์พะนะโอเคครับพี่น้องครับฝากไลค์ติดตามกดใส่ทุยไปแล้ว ครับเด้อ ครับคลิปต่อไปครับพอกันครับพี่น้องครับสาระประชาคมสวัสดีครับ